อาลูกหมู ข้าวเหลือๆจากพวกฉัน เอาไปกินนะ เธอชอบห่อข้าวมากินที่โรงเรียน แล้วก็ชอบห่อข้าวเหลือๆจากโรงอาหารกลับบ้าน
อ๋อ ยาจกสายฮอ <laughs> หูยมี่ คุณนุกเขานัดเรามาร้านหรูขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
นั่นสิ โห ร้านหรูน่าดูเลยอะ นี่ปาหนัน แกว่าหุ้นที่เราจะเอามาขายให้คุณนุก เขาจะซื้อเราไหม
ฉันว่านะ เขาจะซื้อหรือไม่ซื้อ มันอยู่ที่การโน้มน้าว ถ้าเราค่อยๆตะล่อมเขา ยังไงเขาก็ซื้ออยู่แล้วแหละ
อืมอืมอืมขอให้มันเป็นแบบนั้นนะ ถ้าไม่ซื้อขึ้นมานะ บริษัทเราเจ๊งไม่เป็นท่าแน่
แกก็ไม่ต้องกังวลไปหรอกนาเตรียมรับเงินก้อนโตไว้ได้เลย
ถ้าฉันได้เงินมานะ ฉันจะไปช็อปให้หมดห้างเลย
ขออนุญาตเสิร์ฟนะครับ คุณนุกเขาแจ้งมาว่าจะมาเลทนิดนึงนะครับ ขออนุญาตครับ อ่ามีอะไรเรียกผมได้เลยนะครับ
คุณนุกนี่ก็นะ นัดเรามาเช้าแล้วยังจะมาเลทอีก
กินก่อนได้ไหมเนี่ย ฉันหิว
โหยรอก่อนใจเย็น
แต่ฉันหิวแล้วนะแก
โอ้ยเอาน่าแป๊บเดียว
สวัสดีค่ะ
ใครเหรอมี่
ไม่รู้เหมือนกันอะ มาขายหุ้นให้คุณนุกเหมือนกันหรือเปล่า
ที่นี่ใช่ร้านอาหาร CVM หรือเปล่าคะ
อ๋อ ใช่ค่ะ
เอ๊ะปาหนันฉันว่าเขาหน้าคุ้นๆแฮะ เหมือนฉันเคยเห็นที่ไหนเลยอะ อืม
อ๋อ ฉันนึกออกแล้ว นี่มันยายลูกหมู เพื่อนเราสมัยมัธยมไง
อ๋อ ใหญ่ลูกหมู ห้องห้าทับสอง นี่เธอ เธอจำพวกฉันได้ไหม
มี่ กับ ปาหนันใช่ไหม
ใช่ พวกฉันเอง
เป็นไงบ้าง สบายดีไหม
ฉันสบายดี ไม่คิดเลยนะว่าจะมาเจอพวกเธอที่นี่
เออ มานั่งก่อนนั่งก่อน
จ้ะ แล้วเธอมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
เออ คุณนุกเขานัดมาน่ะ
อ๋อ แม่ พอได้เห็นเธอกับอาหารหรูๆแบบนี้แล้ว นึกถึงตอนเด็กๆเลยอะ ที่เธอชอบห่อข้าวมากินที่โรงเรียน แล้วก็ชอบห่อข้าวเหลือๆจากโรงอาหารกลับบ้าน
ฉายาว่าอะไรนะ อ๋อ ยาจกสายฮอ
ฉันไม่คิดเลยนะว่าพวกเธอจะจำกันได้
จะจำไม่ได้ได้ไงล่ะ ก็เธอมันจนที่สุดในห้องนี่
เออแล้วที่เธอบอกว่าคุณนุกนัดไว้อะอย่าบอกนะ ว่าเธอจะมาเสนอขายหุ้นบริษัทเหมือนกันอะ
อ๋อ เปล่าหรอก ฉันไม่ได้มาขายหงขายหุ้นอะไร
เออ นั่นน่ะสิ อย่างเธอจะมีบริษัทกับเขาด้วยเหรอ
อ๋อ สงสัยแค่จะมากินข้าวแล้วก็รอห่อของเหลือกลับละมั้ง
พวกเธอสองคนนี่ไม่เปลี่ยนไปเลยนะ เมื่อก่อนเคยเหยียดคนยังไง ทุกวันนี้ก็ยังเหยียดคนเหมือนเดิม
นี่แก
อย่าเลยมี่ อย่าเอาพิมพ์เสนไปแลกกับเกลือเลย
ถูกต้องแล้วล่ะจ้ะ เพราะพิมพ์เสนอย่างฉันไม่ไปเกลือกกลั้วกับเกลือแบบพวกเธอหรอก
ยายลูกหมู
ฮัลโหลค่ะคุณนุ๊ก เอ่ออีกสี่สิบนาทีเลยเหรอคะ อ๋อค่ะค่ะไม่เป็นไรค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ คุณนุกบอกว่าอีกสี่สิบนาทีจะมาถึงให้พวกเรากินก่อนได้เลย
หรอ กินข้าวกันเลยดีกว่า ฉันหิวมากละ
อ่ะงั้นเดี๋ยวฉันตักข้าวให้
ขอบใจจ้ะ my friend
อ่ะลูกหมู ข้าวเหลือๆจากพวกฉันเอาไปกินนะ
ขอบใจจ้ะ
เธอชอบไหม
ชอบ เธอเอาปลาเดี๋ยวฉันตักให้
ขอบใจนะ
นี่จ้ะ
หืมอร่อยนะเนี่ยปาหนันชิมดูสิ
จริงเหรอ ไหนลองสิ หืม อร่อยจริงด้วย
ปาหนันตักผัดผักให้ฉันหน่อยสิฉันอยากกินอ่ะ
อ่ะ ได้ได้ได้
เอากุ้งด้วยนะฉันอยากกินกุ้ง
จ้า
ขอบใจจ้า นี่ลูกหมู ของเหลือจากฉันเอาไปกินต่อนะ เฮ้ยฉันอิ่มจัง
ฉันก็อิ่มแล้วเหมือนกัน
โหย จะชั่วโมงหนึ่งแล้ว ทำไมคุณนุกเขายังไม่มาอีกเนี่ย อาหารเหลือเยอะเหมือนกันนะปานัน
ไม่ต้องห่วงหรอกมี่ ในโต๊ะเรามีคนเก็บกวาดอยู่ละ
ฉันลืมไปเลย นี่ลูกหมู เธอไม่ห่ออาหารเหลือกลับบ้านเหรอ
นั่นน่ะสิลูกหมู ห่อกลับไปกิน นานๆทีจะได้กินของดีๆกับเขาบ้าง
หรือเธอจะห่อกลับไปให้คนที่บ้านก็ได้นะ ฉันไม่ว่าหรอก
นี่อย่ามาลามปามถึงคนที่บ้านฉันนะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยฉันหยอกเล่นแค่นิดเดียว ทำมาเป็นขึ้นใหญ่เลยอะปาหนัน
ดูสิ ทำเป็นโกรธหน้าแดงกำไม้กำมือ คิดว่าฉันกลัวนักหรือไง
มันจะเกินไปแล้วนะพวกเธอ
ขอโทษที่มาช้านะครับทุกคน
สวัสดีค่ะคุณนุ๊ก
สวัสดีครับ สวัสดี ขอโทษที่ให้รอนะครับ พอดีเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อย
ไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อ งั้นเรามาคุยเรื่องสัญญากันเลยดีกว่าไหมครับ จะได้ไม่เสียเวลา
ได้ค่ะได้ค่ะ มีเอกสารล่ะ
นี่เลยค่ะ เอกสารเกี่ยวกับหุ้น ถึงไตรมาสนี้กำไรยังไม่ค่อยดี แต่ที่ผ่านมายอดไม่เคยตกเลยนะคะ
อ๋อ พวกเธอนี่เองที่จะมาเสนอขายหุ้น
ก็ใช่นะสิ แล้วเธอจะทำไม
ไม่ทำไมหรอกจ้ะ รอดูไปก่อนก็แล้วกัน
คุณนุ๊กคะ สามารถตัดสินใจได้เลยไหมคะ ว่าจะซื้อหรือว่ายังไม่ซื้อ ดิฉันจะได้เตรียมเอกสารถูก
อ๋อ <laughs> ผมตัดสินใจเองไม่ได้หรอกครับ ต้องถามท่านประธานดูก่อน
งั้นก็โทรหาได้เลยไหมคะ
ใช่ค่ะ พวกเรารอได้
จะให้ผมโทรทำไมล่ะครับ ในเมื่อท่านประธานเขา ยืนอยู่ตรงนี้แล้ว
ลูกหมู เป็นประธานเหรอ
ใช่ ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ได้มาขายหุ้น แต่ฉันมาซื้อหุ้นเหลือๆของพวกเธอยังไงล่ะ
เป็นไปไม่ได้
เธอมันจนนี่
ใช่ นั่นมันก็แค่อดีต แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว
เออปาหนันทำไงดีอะ
เออ ลองขอร้องเขาดูสิ เผื่อเขาจะใจอ่อน
เออลูกหมู เธอช่วยซื้อหุ้นฉันหน่อยสิ ไม่งั้นบริษัทฉันล้มละลายแน่ๆเลย
นั่นน่ะสิลูกหมู เห็นแก่ความเป็นเพื่อนของเราเถอะนะ
ตอนแรกฉันก็ว่าจะซื้ออยู่หรอก แต่พอมาเจอเพื่อนที่ชอบดูถูกแบบพวกเธอ ฉันเปลี่ยนใจละ คุณนุก ยกเลิกการซื้อหุ้นของบริษัทนี้ ทั้งหมด
ลูกหมู
ทำไมล่ะครับคุณลูกหมู ไม่ลองพิจารณาดูอีกรอบล่ะครับ
ไม่หรอกค่ะคุณนุก โบราณเขาว่าสันดอนขุดง่ายแต่สันดานน่ะขุดยาก เจ้าของบริษัทเขาเป็นยังไง บริษัทเขาก็ต้องเจริญตามนั้น นิสัยของพวกเธอมันต่ำตมเป็นบัวใต้น้ำ ถ้ายังทำตัวอยู่แบบนี้ บริษัทเธอก็ไม่มีวันเจริญหรอก ไปเถอะค่ะคุณนุก เรามีธุระต้องทำอีกเยอะ
ขอตัวนะครับ
เราจะทำยังไงดีเนี่ย
ใช่ทำยังไงอ่ะนี่บริษัทก็ยังใช้ไม่หมด
โอ๊ยเราไม่มีเงินแล้วนะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน